สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเซียนหลิม ไปกันต่อกับเซียนหลิม ไปกันต่อในรอบใหม่ ในงวดใหม่ ในฤดูกาลใหม่ก็ว่าได้ สำหรับฤดูที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาก็งวดวันที่ 1 เดือน 10 ผ่านไปแล้ว นี่คือผลรางวัลในงวดวันที่ 1 เดือน 10 เดือนตุลา ไปกันต่อในงวดวันที่ 16 ต.ค. 2567 วันนี้จะนำแนวทางสูตรเก่าสูตรเดิม เพิ่มเติมคือต้องเข้าเท่านั้น ในชุดนี้เซียนหลิมก็นำเสนอไปหลายงวด งวดนี้นำเสนออีกครั้งหนึ่ง ปักหลักสิบล่าง งวดที่ 50 เข้าไปแล้วท่านผู้ชม งวดที่ 50 เข้าไปแล้วเด้อ หลุดปักหลัก หลุดงวดก่อน งวดก่อนงวดนี้ เลข 7 ไปหลักหน่วย งวดนี้กลับมาที่เลข 5 เข้า แต่เป็นชุดรอง มาดูงวดนี้จะได้ตัวไหน รางวัลที่ 1 718 665 ข้างล่าง 59 ชุดสามตัว สามตัวท้ายครั้งที่ 2 คือหมุนครั้งที่ 4 นั่นเอง นำมาตัวเดียวเลยท่านผู้ชม 566 ท่านผู้ชมดูเด้อ <laughs> รางวัลที่ 1 สามตัว สามตัวท้าย ไม่ทำไปได้ มาดูวิธีคิดวิธีคำนวณเหมือนเดิมท่านผู้ชม เหมือนเดิมที่ผ่านมาที่เคยนำเสนอเป็นประจำ 7 บวก 1 เป็น 8 บวกกับ 8 บวกกับ 9 บวกกับ 6 บวก 5 คงที่ 8 บวก 8 เป็น 16 6 บวก 9 เป็น 15 5 บวก 6 เป็น 11 1 บวก 5 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 ได้ 689 ชุดที่เคยเดินดีเป็นประจำเป็นประจำ ชุดที่เคยเรียกว่าชุดเด่น ชุดสามตัว ใน 689 รู้สึกว่าบ่มาจะหลายงวดแล้วเนาะในชุดเด่นเนี่ย เว้นไปหลายงวดแล้ว ส่วนชุดรอง เริ่มมาสำคัญในชุดนี้แล้ว งวดที่ผ่านมาได้ 5 กับ 8 ก็เข้าอยู่ที่เลข 5 นั่นเอง หลักสิบ แต่สำหรับใครที่ดูเซียนหลิมอยู่เป็นประจำอะ พูดง่ายๆว่าเป็น FC อะ ในชุดนี้เซียนหลิมเอาไปเป็นชุดสำคัญของชุดบน เนี่ย ชุดนี้เป็นชุดสำคัญของชุดบนเด้อ ถ้าใครดู จะไปเป็นตัวประกบนี่งวดนี้ก็เหมือนกัน แต่ในการวางของเซียนหลิมจะวางตัว ชุดนี้เป็นชุดเด่นในตัวประกบ แล้วก็มีชุดรองอีกสองตัวเป็นสี่ตัว รอดยาก บอกไว้ก่อน รอดยาก ในชุดบนเด้อ นิดนึง นิดหนึ่งขึ้นไปบนนิดนึง ส่วนล่าง ผู้ชม งวดที่ 50 เซียนหลิมก็เชื่อว่า งวดนี้ต้องมีในนี้แน่นอนหลักสิบล่าง มีแน่นอน ถึงจะไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่เซียนหลิมจะบอกว่ามีแน่นอน งวดวันที่ 16 ตุลา มีแน่นอนหลักสิบล่าง อย่าเดินหนีเลยท่านผู้ชม อย่าเดินหนี คำเตือนจากทางช่อง คุณอย่าเดินหนีจากปักหลักสิบล่างแน่นอน หามาใส่ หามาใส่อีก หาชุดเด่นของล่างมาใส่อีก แต่เซียนหลิมมีชุดเด่นของ ให้เด่นล่างอยู่ ที่คำนวณไว้ แต่บ่ได้นำเสนอจักเทื่อหรอก เดี๋ยวงวดนี้จะนำเสนอให้ดูก็แล้วกันเนาะ คำนวณไว้ ได้ 491 ผลรางวัลออกอยู่ที่ 46 เข้า วันนี้ได้ 502 เนี่ย ก็มาเข้าอยู่ที่ 2 หวยออก 28 วันนี้ได้ 724 ก็มาเข้าอยู่ที่ 4 นี่ 94 งวดนี้ได้ 835 เนี่ย มาเข้าอยู่ที่ 3 นี่ แต่บ่ปักหลักท่านผู้ชม 946 งวดถัดมา งวดที่ผ่านมานี่เองเนี่ย 946 ไปเล็งไว้ที่ 4 นี่ แต่มาเนี่ย 9 เห็นบ่ งวดนี้ค่อยว่ากันอีกทีเนาะท่านผู้ชม อุบไปก่อน อุบไปก่อน ส่วนชุด นั่นเป็นชุดประกบล่างเนาะ ก็นำเสนอให้เบิ่งเป็นคร่าวๆ ไปก่อนนะคุณผู้ชม นี่เห็นบ่ คำนวณไว้ จักงวดแล้วเนี่ย 15 งวด งวดที่ผ่านมาเนี่ย วางไว้ที่ 4 วางไว้สี่ตัว นึกว่า 4 จะมา มันมาเลข 5 คือเก่า ที่ไล่มานี่ ยังบ่พลาดเลยท่านผู้ชม ยังไม่พลาดในจุดเด่นล่าง งวดนี้บอกกันไปเลย 92 58 อยู่ในล่างแน่นอนน่ะ เนี่ย เห็นบ่ 92 58 อยู่ในล่างแน่นอน วันนี้ สำหรับงวดก่อน 5814 เนี่ย มาเลข 5 เลยเนี่ย งวดก่อนนู้น 8147 มาเลข 7 งวดก่อนนู้น 5814 มาเลข 4 กลับไปนู่น วางเฉพาะสามตัว มาเลย มาทุกงวด เห็นบ่ 581 มา 8 814 มา 4 258 มา 2 925 มา 9 147 มา 1 147 มา 4 369 มา 6 นะ พอสังเขป ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเลยท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้กันแน่ แนวทางมีเข้ามีหลุด พิจารณาเอา เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุด แต่อย่ามองข้ามเซียนหลิมเบิ่ง เป็นกำลังใจกันเนี่ย เข้าบ่เข้าก็ได้ เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยเด้อท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแน่ บ่ได้เสียเงินดอก กดติดตามท่านผู้ชม ไม่มีเสียตังค์ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ